สวัสดีครับ จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมนั่งทำงานอยู่นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องของตัวอัปเกรดนะครับกรณีที่มีแอปของเรานะครับที่สร้างอยู่เนี่ยนะครับ เกิน 10 user นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มี 12 user นะครับสาเหตุเป็นเพราะอะไร ก็คืออย่างนี้ครับ คือถ้าใครตามช่องผมอยู่เนี่ยจะรู้ว่าช่องผมเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ใช้เป็น user setting นะครับ จะมีน้อยมากนะครับที่ระบบผมจะสร้างในการ fix ตัว account mail ในการใช้งานนะครับ ก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากผู้ใช้เนี่ยหลักพันนะครับทำให้ผมเนี่ยต้องสร้างเป็น user setting ในการทำระบบใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เวลาผมส่งเนี่ยนะครับ ผมส่งเป็น browser link นะครับ browser link อันนี้เป็นตัวนี้นะครับ browser link ในการให้ user ใช้งานนะครับ แล้วก็บล็อกตัว login ไว้นะครับ ก็คือติ๊กไม่จำเป็นเนาะนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ ระบบผมมีการเกิดเรื่องของตัวแจ้งเตือนนะครับ ให้อัปเกรดตามแผนที่เหมาะสมนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยนะครับ ประมาณ 15 วันถึง 30 วันนะครับ มันจะบล็อกระบบเราทั้งหมดเลยให้ Error นะครับ เห็นไหมครับ แผนของเราคือฟรีอยู่นะครับ วิธีแก้ของผมคืออะไรนะครับ วิธีแก้ของผมเนี่ยนะครับ ก็คือทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือในการคัดลอกแล้วก็ลบระบบเวอร์ชันเดิมทิ้ง แล้วก็ปรับเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ปรับมานานมากๆแล้วนะครับ เพราะว่า User ส่วนใหญ่ผมเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้อง login account นะครับ แต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยนะครับ ระบบที่ผมสร้างเนี่ยนะครับ มีการที่ทาง User เนี่ยนะครับต้อง Export ข้อมูลนะครับ การ Export ข้อมูลเนี่ยจำเป็นต้องมีการ Sync Account ในการใช้งานแอปนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ระบบเราเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรา sync เยอะๆเนี่ยนะครับทำให้มันมีโอกาสที่จะเกินจำนวนนะครับ เนื่องจากเวลาทาง User เข้าใช้งานเนี่ยเขาก็จะ sync ตัว Gmail ตลอดเลย Account Mail ตลอดเลยนะครับทำให้เนี่ยอันนี้คือความเสี่ยงที่จะทำให้การสร้างแบบ User Setting เนี่ยนะครับเกิน 10 User นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิธีแก้เนี่ยจริงๆก็มีอยู่นะครับ ก็คือเราอาจจะลิงก์ไประบบอื่น ลิงก์ไปตัวอื่นที่สามารถ Export โดยที่ไม่ต้อง sync Mail ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้อเสียของระบบเนี่ยจริงๆผมก็พยายามดูอยู่นะครับ แต่ว่าการ Export ข้อมูลเป็นไฟล์ตัว Excel ไป CSV Excel เนี่ยนะครับ มันต้องเชื่อมเมลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผม fix เป็นแอดมินในการ Export ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้ทุกคน Export ข้อมูลได้เนี่ย เราอาจจะเอาตัวอื่นๆนะครับ มาช่วยในการ Export นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็เดี๋ยวผมก็ลองทำเดี๋ยวพาแก้นะครับ พาแก้ไปนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ เราก็ไปเช็คดูนะครับ เช็คดูว่าแอปเราโอเคขึ้นมา ตรงนี้มีตัวเดียวนะ อย่างอื่นไม่มีนะครับ เราแค่แก้ตัวที่ Error นะครับ ตัวที่แจ้งเตือนมา ตอนนี้มันยังไม่ Error นะ เราสามารถแก้ไขได้ก่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปมาแอปนะครับ เราเห็นแล้วว่าอันไหนนะครับ ตอนนี้ผมแยกเป็น Employee Payroll นะ Copy นะครับ ใช้ Data เดิมนะครับ เปลี่ยนเป็น V6 นะของผม โอเค อันอื่นไม่ต้องปรับนะครับ ระบบหน้าบ้านผมมีเป็น Line OA นะครับ แล้วก็ทำ Dialog Flow เชื่อมไปนะครับ หน้าบ้านเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ แต่ว่าลิงก์เนี่ยผมแปะไว้กล่องหน้าบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องส่งลิงก์ไปให้กับ User ใช้งานนะครับ เพราะว่าผมแค่เปลี่ยนลิงก์ในกล่องนะครับ User เวลาคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะอัปเดตลิงก์auto อยู่แล้วนะครับ โอเค V6 เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ อันนี้ผม โอเค Link to View ของเรา เรามาดู Link to View Link to View เราแค่ปรับตรงนี้นะครับ ปรับแค่ชื่อก็พอนะ เพราะ Link to View ของเราเนี่ยใช้ลิงก์ไปหา Data นะครับ ขอเปิด Data นิดนึง ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้ออกไปตรวจงานต่างจังหวัดบ่อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลตั้งต้น ต้องขออภัยนะครับ แต่ก็จะพยายามช่วงนี้เดี๋ยวพยายามแบ่งเวลาบ้างนะครับ โอเค เราวางแค่ตรงนี้นะครับ Link to View แล้วก็จะV5 เราเอาไปก่อนนะครับ อันนี้ student เดี๋ยวครับ อ่ะ เรา Link to View ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองไป test ดูนะครับ ผมวางแล้ว เพราะฉะนั้นคลิกต้อง sync เลย โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตไม่ได้เข้านะ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ผมก็เอาลิงก์นะครับ Copy link นะครับ ผมไปใส่ในอันนี้เป็นใช้สำหรับพนักงานใหม่นะครับ อันนี้เป็น Dialog Flow ที่เชื่อมกับ Line OA นะครับ อาจจะไม่ได้สอนทำตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ลงทะเบียนลาและปรับปรุงเวลาของพนักงานใหม่นะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนลิงก์นะครับ เวลาเขาคลิกก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่เลย V6 เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำอีกก็คือเราต้องมาลบตัว V5 ของเราออกนะครับ V5 ที่เป็น employee นะ ตรงนี้นะครับเราเช็คดูอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันคือ V5 จริงไหมเพื่อความชัวร์เดี๋ยวลบผิดนะ อ๋อ โทษที เช็คดูอีกรอบนึงนะครับ เช็คดูอีกรอบนึง เดี๋ยวนะขึ้น โอเค V5 employee นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปลบออกเลยนะครับ Delete ออกเลยเพราะเราก๊อป V6 ไปแล้วนะครับอ่ะว่าประมาณนี้ อันนี้ยังคงค้างอยู่นะครับ รอสักวัน 2 วันนะครับ น่าจะวันหนึ่งนะ มันถึงจะหายไปนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับ เรากลับไปไล่เช็คในตัว แอปของเราเนี่ยตัวทีนะครับ แอปของเราเนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีขึ้นแล้ว เพราะเราลบไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราสร้าง V6 ขึ้นมาแล้ว นะครับ โอเค ตอนนี้ผมเจอปัญหาว่า user ผู้หลายสิทธิ์ของผมแอดมินผมเยอะเกินจำนวนนะครับ ปกติแอดมินผมไม่เกิน 10 คน เพราะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าการที่จะให้แอดมินเนี่ย export ข้อมูลออกเป็นไฟล์ CSV เนี่ยนะครับ มันทำให้เขาต้อง sync mail นะครับ ในการ sync mail เนี่ยนะครับ ทางระบบเนี่ยมันจะจับตัว account user นะครับ เห็นไหมครับ มันทำให้ account มันเกินนะครับ โดยปกติเนี่ย user เขาจะไม่จำเป็นต้องล็อกอินนะครับ แต่พอคุณต้องจำเป็นต้องโหลดไฟล์อะนะครับ ผ่านฟังก์ชันระบบเนี่ยนะครับ มันต้องล็อกอินเมล account mail นะครับมันยังติดตรงนี้อยู่นะครับ ติดตรงนี้อยู่นะครับ แต่จริงๆ ใช้ ระบบอื่นใช้ตัว Data Studio เข้ามาช่วย หรืออย่างอื่นเข้ามาช่วยผมคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้อยู่นะครับ แต่ว่า ผมนานๆทีได้ทำทีหนึ่งผมเลยยังไม่ได้แก้ปัญหาจุดนี้นะครับ เพราะว่า พัฒนาตัวหลายตัวช่วงนี้นะครับ แล้วก็ออกต่างจังหวัดเยอะนะครับทำให้งานระบบผมเนี่ย drop ลงมานิดนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาเหมือนกันก็หวังว่าจะแก้ปัญหาได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่เข้าใจเนี่ยก็ลองทักมาที่เพจนะครับ ถ้าเกิดสะดวกเข้าเพจผมก็จะเข้าไปตอบนะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวอาจจะลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ติดงานออกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อเนื่องจากที่ลงไปล่าสุดนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ